ครับผม อันนี้ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับไม้ฝานะครับยิงไม้ฝากัน ช่องละ1 นิ้วนะครับ แล้วก็เหล็กกล่อง1 นิ้ว มาตัดเชื่อมประมาณนี้นะครับ พร้อมตัวโบน แล้วก็ตัวนี้ก็1ตัว ง่ายขึ้นนะครับ ช่องมันจะได้เท่ากันหมด เรายิง ก็เราก็แผ่นต่อไป ครับประมาณนี้ ครับแล้วก็ยิง ง่ายขึ้นนะครับไวขึ้น ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สไลด์แผ่นต่อไปนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ให้คนหนึ่งช่วยจับอีกคนหนึ่งช่วยยิง ไวขึ้นนะครับ และช่องนี้เท่ากันหมด เป๊ะๆนะครับ งานจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้านนี้ย้อนแสง นะครับ แล้วก็ยิงน็อตนะครับ2ตัว2ตัวน็อตยิงเหล็กนะครับเพราะว่าโครงสร้างเป็นเหล็ก พยายามยิงแถวให้ตรงนะ จะได้ดูสวยๆรอยน็อต ครับผมเทคนิคแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ